ท่านที่มาดูลายมือกับพี่พัชนีนะครับ พี่พัชนีจะไม่ได้เตือนเฉพาะว่าหรือบอกชี้หนทางแห่งความรวย ขุมทรัพย์เท่านั้นนะครับ ขุมซวยก็บอก
<laughs>
โอ้โหนะ
ต้องบอกหมด
ครับอย่าง
ให้ระวังตัว
อย่างท่านท่านนี้นะครับอือหือครับ พี่พัชนีเตือนเลยนะครับ ระวังคุก นะฮะบอกไว้เลยนะ
อืม ใช่ค่ะ
อย่างนั้นเลยใช่ไหมฮะ
ใช่
ส่วนเขาจะเชื่อหรือไม่เชื่อ ก็คงแล้วแต่เขานะฮะเอา
อืม
ดูนิดหนึ่งนะฮะ สำหรับลายมือที่พี่พัชนีเตือนขุมซวยของท่าน
อืม
นะฮะ
นะคะ จุดอายุที่เขามาหาเนี่ยนะคะ
ครับอืม
เอ่อตอนเนี้ยนะคะ
ครับ
อยู่ตรงนี้ นะอันนี้จุดยี่สิบแปดนะคะแต่คนนี้อายุยี่สิบหก
อืม อืม
นะก็วัดลงลงมาตามสเกล
ครับ
นะคะ ก็บอกว่าตอนนี้การค้าของคุณเนี่ย
อืม
กำลังจะดีขึ้นนะคะเพราะเห็น
ครับ
victory เกิดตรงนี้
อ๋อ
นะแล้วก็เกิดตรงนี้
ครับ
สินค้าที่คุณขายเนี่ย นะคะสินค้าที่คุณขายเนี่ยจะมีชื่อเสียงมากขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้
อืมอืม
คือดีกว่าแล้วกำลังจะดีเร็วๆนี้
ครับ
ดีขึ้น
ครับ
นะคะแล้วก็พอถึงอายุยี่สิบแปดยิ่งดีเข้าไปอีก นะเพราะเส้นมันจะชัด
อืม
นะก็จะดีขึ้นไปอีกมีชื่อเสียงขึ้นอีก
ครับ โอ้
แต่ทำอะไรก็แล้วแต่อย่าไปทำในสิ่งที่ผิดกฎหมาย
อืม
เพราะจากนี้วัดตรงนี้ไปเนี่ยนะวัดจากนี้ไปประมาณหกมิลเมื่ออายุประมาณสามสิบสี่
ครับ ครับโอ้บอกอายุเลย
นะคะเมื่ออายุสามสิบสี่ปุ๊บเสาตรงนี้ย้าย
อืม
และมารับกับเส้นอาทิตย์ที่ตัดตรงนี้
เสาร์อาทิตย์เออเสาร์อาทิตย์
อ่าต้นเส้นเสาเส้นเสาย้ายเสาย้ายหมายถึงงานมีการเปลี่ยนแปลง
เสาร์ใหญ่ ครับ
นะแล้วก็มารับกับเส้นอาทิตย์ที่โดนตัดเส้นอาทิตย์ที่ตัดหมายถึงเสียเครดิต
อ๋อ
นะฮะคดีความพ่ายแพ้ ให้ระวัง
อืม
ที่งานตรงนี้ให้ระวังนะงานสะดุดหยุดเลย
อืม ครับ
แล้วมาดูมือซ้าย
มันตัดด้วยเส้นสมองเลยนะฮะ
อาจจะเป็นเส้นสมองเส้นอะไรก็ได้เมื่อจุดอายุมาถึงมันอยู่ในเนินอาทิตย์ให้ถือเป็นเส้นอาทิตย์
อืม อ๋อตัดเข้าไปป้างเลยนะฮะ
นะคะ ค่ะ
ตัดใหญ่เลยนะฮะ
มาดูมือซ้าย เสาย้ายในมือซ้ายเห็นไหมฮะ
ครับ อืม
เสาย้ายในมือซ้ายและมีเส้นหนึ่งวิ่งเข้ามาอย่างเงี้ย
ครับ
ย้ายบ้านโดยมิชอบ
อ๋อ
นะคะประมาณอายุสามสิบสี่ให้ระวังเรื่องคดีความและคดีอาญา
อืมดูประกอบกันนะฮะ
ค่ะ นะคะให้เตือนเตือนเอาไว้
มันจะเกิดการย้ายแต่มันจะไม่ชอบเพราะว่ามันเป็น
ย้ายในที่ไม่ชอบไม่ชอบนะให้
เป็นอะไรเป็นวีคว่ำใช่ไหมฮะหรือยังไงฮะ
เส้นเสา
เส้นเสาตรงนี้
เส้นเสามันอยู่ตรงนี้แต่มันมีเส้นไหลๆเข้ามาตัดแล้วก็ชนเยอะ
อ๋อ อ๋อ
นะ ถ้าเขามีถ้าเขา ไปอยู่ข้างในเขาคิดถึงแฟนมากเขาคิดถึงไปเถอะไม่ได้ออกมาหรอก
โอ้ตายแล้ว
นะคะอืม
จะเจอตรงนั้นนะฮะ
หลายปีเหมือนกัน นะคะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรารู้ตัวล่วงหน้าเราจะต้องไม่เข้าไปยุ่งในสิ่งนั้น
เราจะเลี่ยงได้ใช่ไหมฮะ
ก็เรารู้ว่าเราจะทำผิดอะไรเราก็จะต้องเข้าไม่ไปยุ่งในสิ่งนั้น
อืม
นะคะไม่ต้องไปยุ่งอะไรที่ผิดกฎหมายไม่ยุ่งไม่อะไรต้องระวังตัวทุกอย่าง
อ๋อ
ค่ะ นะ
หรือว่าบางอย่างมันก็กำหนดไว้แต่เราก็พยายาม
แต่เราต้องหนีไงเรารู้ตัว
ถ้าเรารู้ล่วงหน้าใช่ไหมฮะเราก็ต้องพยายามทำกรรมให้มันแบบ
ค่ะ
ให้มันเป็นกุศลให้ได้นะฮะ
เอ่อจิตต้องปฏิบัติมากๆจะทำให้จิตเราหนีตรงนี้ได้แล้วก็ไม่โกรธไม่เคืองไม่อะไรประมาณนั้นทำใจให้สบาย
อืม อืม ครับอืม
นะคะ อภัยทานเป็นสิ่งที่ดีที่สุด
โอ้โหใช่
ค่ะ
อันนี้ผม
อภัยทาน
ยากที่สุดแต่ต้องทำนะฮะ
โอ้พี่อภัยมาตลอด
อภัยทานนี่ถือว่าสุดยอดที่สุดแล้วนะฮะ
อืมอืม
นะฮะเป็นเป็นเขาเรียกอะไรนะ เป็นกุศลกรรมที่ยากมาก
แต่คนที่ไปทำกรรมให้เขาคนนั้นรับหนักนะ
อืมอืมอืม
อืมนะคะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเราไปหาเรื่องกับคนที่เขายังไงเขาก็ไม่โกรธยังไงเขาก็ให้อภัยบาปหนักไหมคุณเก่ง
อืม
หนักไหม
หนักนะ
อืม
ครับ
นะคะฉะนั้นถ้า
อืม
ใครเข้ามาแกล้งเรามาทำอะไรเราก็ยกมือท่วมหัวไป
อืม
เดี๋ยว สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาจัดการเอง
เอ๊ะอภัยยังไงเนี่ย อภัยให้และให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำ
ก็ไม่ถึงเดี๋ยวเวรกรรมอ่ะแต่ไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอโทษทีเวรกรรมทำเวรกรรมทำเอง
อ๋อเออ เออเฮ้ยเฮ้ย เออ
นะคะ
เออ
ฉะนั้นอ่ะเขาโกงเรา เขาโกงเราเราก็คิดว่าถ้าเราเอาไม่ได้คืนจริงๆนะ
ครับ
อย่าไปถึงกับโอ้โหฉันต้องฆ่าเธอให้ตายเลยอะไรประมาณนั้นนะก็ถือว่าหนึ่ง
อืมอืมอืม
เราไม่คิดให้รอบคอบ
ครับ
สองอ้อชาติที่แล้วไปเอาเขามานี่หว่า
อืม
เออใช้ไปเลย
อืม
นะคะจบถ้าเขายังไม่ได้มาเอาของเราไปเอ้ย แล้วเอ่อมันก็เดี๋ยวบาปกรรมก็ลงโทษมันเอง
อืม ยังไงก็ต้องพยายามใจเรานะฮะ
นะ อืม
ส่วนการกระทำอะไรก็แล้วแต่ตามกฎหมายของอะไรพวกนี้แล้วแล้วไปนะฮะแต่ว่าใจเราอ่ะ
ใช่ กฎแห่งกรรม
ไม่อย่างนั้นมันจะเป็นสร้างขุมนรกให้อยู่ในตัวเอง
ใช่ใช่
เปล่าๆ
แล้วเราก็จะแล้วเราก็จะ
เรื่องอะไร อืมเออใช่
เครียด แต่ไอ้คนแกล้งเขาน่ะมันเครียดอยู่แล้ว
อืมอืมนะฮะก็ต้องเรียกว่า
เออเท่านั้นเองก็จบ อืม
ตัวใครตัวมันนะฮะต่างคนต่างก็ต้องสร้างกุศลกรรมให้กับตัวเองนะฮะ
ใช่ ใช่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 
เอาละครับสำหรับตรงนี้นะฮะก็ขอเตือนไว้นะครับสำหรับคนที่มาดูลายมือกับพี่พัชนีนะครับ
อืม
ท่านจะ พบทั้งที่แบบว่า การบอกการชี้ขุมทรัพย์ที่ท่านเดิน
ค่ะ
แล้วก็บอกเส้นทางที่ท่านจะต้องระวังตัว
ใช่แล้วก็เป็นการวางแผน
ครับ
นะคะแล้วสำหรับเด็กที่กำลังจะสอบเข้ามหาวิทยาลัย
ครับ อืม ครับ
ก็มาวางแผนเลยว่าควรจะออกแนวไหน
ใช่
นะเพื่อเดินทางให้ถูกต้อง
ครับครับ
นะคะเท่านั้นเองนะคะก็ไม่มีอะไร
ครับ ครับอันนี้ศาสตร์นี้ก็เรียกว่ามีความคุ้มค่ามากมายนะครับที่ท่านควรที่จะเรียนรู้อย่างยิ่งนะฮะ
นะคะ ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ